สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ยันเป็นพระแค่ผมยาว ดราม่าพระสงฆ์แห่กราบไหว้อดีตพระยันตระ เจ้าตัวยังยันเป็นพระแต่ไว้ผมยาว รายงานเที่ยงวันทันเหตุการณ์ รายงานบทสัมภาษณ์นายวินัย ลองสุวรรณหรืออดีตพระยันตระ ถึงกรณีที่มีภาพของพระสงฆ์มากราบไหว้ และกำลังถูกตรวจสอบจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าตนยังเป็นพระและเป็นนักบวชอยู่ เพียงแต่ไม่ได้ปลงผม ปลงหนวด ปล่อยตามธรรมชาติ เพราะตอนที่อยู่สหรัฐอเมริกานั้นอยู่แต่ในป่า จะออกมาวัดก็แค่ตอนมีงาน ส่วนที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ และไม่ได้ศรัทธานั้นก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดา จะให้คนรักเราทั้งโลกไม่ได้ ซึ่งตนเองไม่เคยเรียกร้องให้ใครมากราบมาไหว้ หรือเรียกร้องให้ใครมาเคารพนอบน้อม ตนไม่เคยพูด หลังมีภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีนักวิชาการออกมาบอกถึงเรื่องนี้ว่าไม่เหมาะสม พระที่ไปกราบไหว้ต้องพิจารณาตัวเอง ทั้งนี้นายวินัยหรืออดีตพระยันตะ คืออดีตพระภิกษุสงฆ์ชื่อดังที่เคยตกเป็นข่าวเฉาเสพเมถุนกับสีกาจนตั้งท้อง ได้มีคำสั่งให้ขาดจากการเป็นพระภิกษุสงฆ์ตาม วินัยบัญญัติ ซึ่งเจ้าตัวไม่ยอมรับมติสงฆ์และปฏิญาณตนว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์เหมือนเดิม โดยเปลี่ยนจีวรเป็นสีเขียวก่อนลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกา รอจนสิ้นอายุความจึงได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นระยะ แต่กลายเป็นประเด็นดราม่าในการกลับมาครั้งล่าสุดนี้ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ